สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะที่หมู่บ้านของแจ็คก็จะมี แห่งานกฐินกันนะคะ ก็ที่โชว์อยู่นี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะ ซึ่งสาวๆแล้วก็ หลายๆคนในหมู่บ้านนะคะ คุณตา คุณป้านะคะ คุณยายนะคะ แล้วก็สาวๆนะคะ พี่ๆป้าๆทั้งหลาย นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใส่เป็นผ้าไหมกันทั้งนั้นเลยอะค่ะนะคะ ที่บ้านแจ็คก็อย่างที่บอกค่ะ ผ้าไหมเยอะมากค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานนะคะ กับการแห่ กฐินเข้าวัดนะคะ ซึ่งก็จะมี รถแห่นะคะ ซึ่งจะเป็นรถที่เปิดเพลงให้กับ การแห่แล้วก็วัยรุ่น แล้วก็อย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยอะค่ะ ก็สนุกกันทั้งนั้นเลย ทั้งป้าๆ คุณยายก็มีนะคะ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆนะคะ สนุกกันใหญ่เลย ดิ้นกันตลอดเลยนะคะ ตลอดทางเลย แล้วเพลงนะคะ ก็มันมากค่ะ อดใจไม่ได้ที่จะ โยกย้ายส่ายสะโพกกันนะคะ สนุกกันมากค่ะ แล้วก็งานบุญนะคะ ขออนุโมทนาบุญให้กับ พี่ๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ชมคลิปอยู่นี้นะคะ ขอให้บุญกุศลของการ จัดทำแห่กฐินในวันนี้นะคะ ส่งถึงให้กับ พี่ๆทุกๆคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้พี่ๆทุกๆคนได้บุญได้กุศลกันพร้อมเพรียงกัน ทุกๆคนเลยนะคะ กฐินวันนี้ก็จบได้โดยปริยาย แล้วก็อิ่มบุญกัน ตามๆกันเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆชมบรรยากาศนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศแล้วก็จัดทำคลิปนะคะ ลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ สนุกกันไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุโมทนาบุญและขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิเจ้าที่นะคะ เทวดาอารักษ์ พระอินทร์พระพรหมต่างๆ ขอดลบันดาลนะคะ ให้พี่ๆทุกคนมีความสุขได้รับอิ่ม บุญกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ